อย่าลืมกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ในการกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ Facebook IG ก็มีนะ ไปกดเลย
ดีสบาย
อ่ะพี่ซีเราไปทิ้งเก็บไว้ลูกใครเอามาทิ้งไว้เนี่ย
ทิ้งที่ไหนอ่ะแม่ไปทิ้งเอง
ซินก็ถือไว้ก่อนสิ เนี่ยนะซินเก็บหลอดด้วยนู่นซิน นู่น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 หลอดในน้ำมาลูก มาลูกมาอย่าเอาไปทิ้งถังขยะ เรามาแล้วไม่ต้องฝากที่ระลึกเอาไว้นะคะ คนที่มาเที่ยวก็อย่าทิ้งไว้สิคะเนี่ยมันไม่ดีนะคะ ดูนะทำทางมีขยะลูกก็เก็บนะลูกแม่สอนไว้นะ
แม่อัดคลิป EP 4แล้วเนี่ย ใช่ไหมอ่ะ
ครับครับ
ใช่เปล่า อ้าว ถ้าแม่อัดคลิป EP 4ทำไมไม่บอกลูกสวัสดีครับ
ซี น เราจะไปยังไงเนี่ย
EP 4แล้ว
เราจะไปยังไงเราต้องเดินอ้อมดูทางนี้
ทุกคนครับ โอ๊ย
เก็บมาลูกเก็บมาอย่าไปทิ้งถังขยะ
เข้มครับนี่ที่
โอ้ปูเสฉวนเต็มเลยอ่ะ ดูสิ
ไปเร็วโทษ
โอ้ปูเสฉวนเยอะมากเลยค่ะ
ไปเร็ว โทษ
จริงๆถ้าเรามีเวลานะพี่ซีนะเราเอาถุงขยะมานี่เก็บขยะได้บานเลยนะดูดิ อ่ะพี่ซีเก็บเศษลูก เนี่ย แม่เก็บ
ดีดีดีสบายดีดีแด
ซีนมานี่มา
ใจที่มุกมา สนุกกันไว้มาพบเรามาพบตาย อันนี้ครับนี่ครับ มาผมติดแม่ช่วยด้วยลูกติดปะ
เร็วๆมาเร็วๆ ซีนไปเอาถุงอันนั้นมาลูกถุงตรงนั้นอ่ะแล้วมาใส่ขยะลูก ดูที่เนี่ย จริงๆมีเยอะกว่านี้นะแต่เก็บมาไม่หมด อ่ะ เก็บนี่ซีนเปลือกนี้ด้วยลูก ในถุงนั้นมันมีน้ำอยู่ไม่ใช่เหรออันนั้นน้ำหรือขยะ
ขยะ
ขยะใช่ไหมดีเดี๋ยวเราเอาไปทิ้ง บนเกาะ
ใช่ครับ
ขยะขึ้นมาลูก พี่ซิงเก็บขยะขึ้นมาไปเอาไปทิ้งถังขยะไป
แม่ทิ้งเองเขาลูกไม่รู้
อ่ะแม่ไปเร็วๆช่วยกันลูกอีดูที่เนี่ย
ไปลูกก่อน
เร็วมาช่วยกัน
ยังไข่คดีอยู่
ไปแล้ว
แม่ทำอะไรอุตส่าห์ไขคดีได้แล้วอะไขคดีว่าทำไมแม่ถึงหัวเสียบ่อย
เรา จะช่วย เพราะมีคนทิ้งขยะนี่ไงดูสิเต็มหาดเลย หาดนี้ไม่มีถังขยะ แม่ไปฝากเขา มีถังขยะไหมคะ มันลอยอยู่ค่ะ ทิ้ง โอ้ยลูกไก่ มีลูกไก่ไหม ไปเร็วลูกค่ะ เด็กๆที่มาเที่ยวทะเลนะคะจะต้อง ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางนะคะถ้าเราเจอขยะเราก็ควรที่จะเก็บให้มันหมดนะคะเราจะได้มีทะเลสวยๆแบบนี้
อยู่ต่อไป
ใช่
จบ
ข่าว
EP 3
ไปเรากลับบ้านแล้วตอนนี้เรากำลังเดินทางมาไปขึ้นเรือแล้วก็จะกลับบ้านนะคะไปยังที่พักของเรา
เดี๋ยวนะ
<sighs> สำหรับวันนี้นะคะไปก่อนนะคะบ๊ายบายเร็ว
ต่อ EP 4 ที่บ้าน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ต่อ EP 4ที่บ้านใช่ไหม
ไปต่อ EP 4ที่บ้านโอเคบ๊ายบายค่ะ